รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเวลาเรา ตอนกลางวันน่ะ
อืม
เรารู้สึกไม่ fresh เรารู้สึกไม่สดชื่นแน่นอนคำตอบมันก็คือเราพักผ่อนไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอใช่
แต่การพักผ่อนที่เพียงพอมันไม่ได้หมายความว่าเราอ่ะหลับยาวๆ
ค่ะ
แม่นึกออกปะบางคนก็บอกว่าต้องหลับให้ได้แปดชั่วโมง
อืม
แล้วถึงจะดี
การนอนของเราไม่มีคุณภาพ
ใช่ต้องนอน
จะกี่ชั่วโมงต้องนอนให้ดีฟ
ต้องนอนให้ดีแล้วมีคุณภาพบางทีเราได้สี่ชั่วโมง
อืม อืม
ห้าชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก็ต้อง deep sleep ถึงจะดีหนิงบอกเลยว่ายานอนหลับไม่ใช่ตัวช่วยคนชอบพึ่งยานอนหลับ
อืม อืม
แต่สำหรับหนิงเองเนี่ยยานอนหลับเคยใช้มาแล้วแต่ตื่นมามันจะมีความรู้สึกว่าเวียนหัว
อึนอึน
อึนอึนอารมณ์ไม่ดีเหวี่ยงใส่ชาวบ้านเขา
อืม
ตัวนี้ที่อยู่ข้างหน้าหนิงเลยนี่คือตัวที่ดีที่สุดคือนมผึ้งเกรดพรีเมียม Royal Jelly สองหนึ่งแปดศูนย์ของ
แปดศูนย์
Oswell Life เป็นตัวเข้มข้นทานมาเกือบสิบปีแล้วตัวนี้
อืม อืมฮึอืม
ก่อนนอนหนึ่งเม็ดเท่านั้นแต่ถ้าหนิงทำงานหนักๆอย่างเงี้ยหนิงจะก่อนนอนสองเม็ด
สองเม็ดเลย
คืออันดับแรกมันเป็นตัววิตามินธรรมชาติที่มาจากนมผึ้งเข้มข้นช่วยดูแลในเรื่องฮอร์โมนในร่างกายเรา
ค่ะ
ให้เราอะหลับลึก
อืม
พอเราหลับลึกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้ตามมาคือความสมดุลน่ะของฮอร์โมน
อืม
ผิวพรรณดี
อืม
อารมณ์ดีไม่เหวี่ยงไม่วีน
ไม่วีน อืม
ใช่เนี่ยคือเอาแบบสั้นๆเลยว่า
อือฮึ
ทำไมต้องกินตัวนี้
ค่ะ
มันสำหรับคนที่เครียดนอนไม่หลับ
อืม อืม
นอนหลับ ตื่นขึ้นมาฉี่
อืม
หลับต่อไม่ได้คนมีอายุอย่างเงี้ยอ่า
อืมมีอายุมีอายุ อืม
คนติดโทรศัพท์บางทีก่อนนอนทุกคนเล่นโทรศัพท์หมด
อืม
สมองอ่ะพอเวลาเราเล่นโทรศัพท์มันไม่ฟังก์ชันว่าถึงเวลานอน
อืม
ก็ต้องหาตัวช่วยมาใช้
อือฮึ
เนี่ยคือ สามารถทานได้แล้วสมมุติว่าถ้ากลางวันแบบเนี้ย
อืม
แล้วเราเพลียๆนะ เพิ่มได้อีกหนึ่งเม็ด
อืม
อ่ะ
ก็ระหว่างวันได้เลย
ระหว่างวันได้อีกหนึ่งเม็ด
อีกอันนึงขอเสริมคุณผู้ชมค่ะสำหรับคนผู้หญิงหรือผู้ชายที่อยู่ในวัยทอง
ค่ะ อ่าใช่เลย
อารมณ์สวิง อารมณ์ไม่สมดุล
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะไปปรับสมดุลทั้งหมดในร่างกายของคุณ
ใช่
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้เนี่ยเราทุกอย่างเรามาหมดเลยอะ
อ่า ใช่
คือทุกอย่างนะมันมาจากอะไรรู้ป่ะ มันมาจากการนอนไม่พอพอนอนไม่พอฮอร์โมนจะแปรปรวน
อืม อืม
ฮอร์โมนจะแปรปรวนเสร็จทุกอย่างมันจะสวิงหมดทั้งร่างกาย
อืม อืม
พอร่างกายเราสวิงเสร็จปุ๊บอาการป่วยภูมิแพ้ไข้หวัดอะไรเงี้ยก็จะมาง่ายมาก
มันก็จะรุมเร้าเลย มันจะรุมเร้าเลย อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมขาหลายหลายคนมักจะถามว่ากินนมผึ้งแล้วอ้วนไหม
ใช่ ค่ะ โอ้ย
ตัวนี้นะ ลืมคำว่าอ้วนไปได้เลย
ใช่พี่หนุ่มแหม่มก็กิน
ใช่
ใช่ป่ะลืมคำว่าอ้วนไปได้เลยเพราะเขาไม่มีส่วนผสมใดๆของแป้ง
ใช่ อ่า
มันเป็นนมผึ้งสกัดแบบเขาเรียกว่า
นมผึ้งเพียว
สกัดเป็นเพียวๆใช่เราไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนอันนี้พูดเลย
ๆนุ่มแบบเสริมนะ อันที่คุณกินแล้วอ้วนเนี่ยแสดงว่าคุณกินไม่ใช่ยี่ห้อนี้
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ และมีส่วนผสมของน้ำมัน
น้ำมัน
อยู่ในนั้นเยอะเกินไปมันเลยทำให้คุณอ้วน
อยากจะแบบ อยากจะแบบว่า
อย่าให้โชว์อ่ะ
โชว์มากเลย
อยากจะบิโชว์แต่ว่ามันบิไม่ได้มันเป็น
จริง
soft gel นะทุกคน
เม็ดมันเป็น soft gel คือถ้าสมมติตอนนี้ทีมงานสามารถหากรรไกรให้ได้หนิงจะตัดให้ดูเลยแล้วดูดูเลยว่า
ใช่
มันไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน
ของน้ำมันเลยมันเป็นนมผึ้งนมผึ้งเพียวๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะเอาจริงๆ
ไม่มีเลย เพียวๆจริงๆคือ อ้าว
กล้าท้าก็กล้ามีเอาสิเอาสิเอาทิชชู่มาให้ด้วยสิเธอเดี๋ยวมันเลอะเทอะ
อ่า มา แม่เดี๋ยวหนูบีบใส่หนูบีบใส่ปากไปหนูเสียดาย
เหรอ
ขอกล้องค่ะ
ไม่ไม่กล้องดูเธออย่าปีใส่ปากสิถ้าใส่ปากแล้วกล้องไม่เห็น
อ่ะเออใช่เอากล้องไม่เห็น
เอามามามา
อ่ะ
เออเอออ่ะ
อ่ะ
อ่ะดูนะแล้วบีบนะบีบลงมานะคุณผู้ชมหนูแบมบอกเลยนะว่ากล้าท้าเลยในนี้เนี่ยเป็นนมผึ้งเพียวๆและนมผึ้งล้วนๆและที่สำคัญคือ
อ่ะ
สิบ เอช ดี เอ จัดเต็มค่ะคุณผู้ชมขา
นี่คุณผู้ชมดูนะ
มีโดสที่สูงมากๆเลยนี่ดู
คุณผู้ชมดูนะเห็นปะ
นี่นี่
มันไม่ได้มีน้ำมันแบบมันเยิ้มไม่ได้มีแป้งไม่ได้มีน้ำตาลอ่ะคือมันจะได้ความแบบ
อ่าฮะ
หวานของนมผึ้ง
อือหือ
แต่คำว่านมผึ้งแค่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะ
ค่ะ
เออ
เออ <laughs> เสียดายคนคนเสียดายอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมมั่นใจได้อีกอันหนึ่งคือไม่ได้ผลิตในเมืองไทยเป็นการนำเข้าทั้งกระปุกแบบนี้จากประเทศออสเตรเลียคุณผู้ชมออสเตรเลียคือเทพแห่งการผลิตนมผึ้ง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
และอยู่ในนี้และมาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียวกับโรงงานที่ผลิตยาแต่มันอยู่ในกระปุกนี้แล้วและวันนี้มาพร้อมกับจัดโปรหนิงจัด
ถูกต้องค่ะ